เข้าไปไม่ได้เลย
มันน่าจะกันเสียว
ไม่ยอมเสียออฟเลย
เก็บตังค์ให้อยู่แล้ว
วู้ one minute
อุ้ยข้างหลังอะไรอ่ะ
กำลังไปกำลังไป <laughs> สู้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  ช็อตไฟฟ้า
Banana okay.
โอ้โห ใครอยากได้เก็บไปก่อน ผมเลย เอส จี
เอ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 เปล่าไม่มีป่ะมันอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไก่จ้าไก่ มานี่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 เฮ้ยตามมาอ่ามานี่มานี่มานี่ มานี่อ่าเฮ้เฮ้เฮ้
Somebody uh,
ตามมาตามมา
middle apps.
โอเค From City
ไม่ไม่ผมเฝ้าบีอยู่
โอ้ยรอ เฉย
Nine nine nine. Take gun.
เอเอคน คน
Surprise, motherfucker.
อุ้ยกาตกใจไก่ครับอยู่ตรง เฝ้าอยู่ครับ
มันอยู่นี่
อ๋อมันอยู่นู่นเหรอ
Safe safe.
มันอยู่นี่สองคนเลย
Right.
อ๋อโอเค
เพื่อนหยอกไปลูกเหี้ย
Yeah yeah nice Apps coming.
แอปคืออะไร
Uh, apartment apps. เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ยังอยู่อีกเหรอไก่ ไก่ไก่ที่เลี้ยงมามันยังไม่ตาย พี่เข้าในโบสถ์เลยครับ ผมโฮตรงนี้ครับ ลาซอนลาซอน
สุดท้ายออฟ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 
ออฟใช่ไหมออฟออฟออฟลาซอน
ไม่โดน
Nice
เอ้ยแต่ฉันไม่เล่นดีกว่า
สน สนใจไหมครับ
มันไม่โดนนะสิ
โอ้ยโดน I'm go A
คนมันน่าจะรัดบีอะ
รัดไหมฮะ
ไม่รู้อะ แต่ตรงนี้โยนทุกอย่างไว้ก่อนแล้ว
<laughs> So, sorry bro เออ
อยู่ไหนอะ
แอบอพาร์ตเมนต์ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยืน ทิ้งปืนกันเป็นว่าเล่นเลย โอ้ยไม่รู้อ่ะขอนี่แล้วกัน ขอนี่เออสกาสกา อพาร์ตเมนต์มาแล้ว
A few moments later.
โอ้โห <laughs> โอ้โหเพื่อนออกไปตายเลยเหรอ มันโดนอะไร มันต้องมีคนเล็งอยู่แน่นอน ฝั่งซ้าย เอ๊ะ ไม่มีอะไรนี่ Let's plan let's plan
รถติดอะไรอะ
เฮ้ยไก่ ไก่มานี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเออตัวก่อนตายยังเฮ้ยเอา sorry sorry sorry
What the fuck?
<laughs> ตก ลืมตัว ตกใจหมด
เฮ้ยมีคนมาข้างหลัง อุ้ยเหี้ย อ้าวไม่มีใครเฝ้าหลังให้ฉันเลย
Let's go, rush B.
โอเค โอเค เปลี่ยนปืนก่อนครับ Rush B
There are four. Let's go. All B, all B.
โอเค โอเค โอเค
No molly, no molly, no molly, bro.
If they molly, I will break it with smoke.
Okay.
มาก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 โอ้บอมบอมบอมอยู่ที่ผม วางก่อน สวยจัดครับ ไซส์ไม่มี โอเค ปลอดภัย
เราถึงเวลาพอ
No peek, no.
โอ้โห
อุ้ย ได้ส <laughs> สวยครับ สวย <laughs> That's crazy ทะลุสองตัวเฉย
คุณ ดูนะ
เฮ้ยเอ้ยแล้วไก่ผมอ่ะเนี่ยตามมาโอเคครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณมีคนเฝ้าหลังตัวหนึ่ง
เว้ย โอเคครับ มามามาบีไหมครับ เฮ้ยไอ้นั่นวิ่งไปบีโคตรเร็ว
ไม่มี
โอ้ nice nice เฮ้ยแล้วบีเคลียร์ยังไง ไม่รู้อะวางละ โอ้ nice nice nice
เห็นไหม
นี่ไง ทะลุสมอง
เฮ้ยไม่เอาอีนี่กันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ตกใจหมด โอ้โห เฮ้ยไก่ไก่ไก่มานี่มานี่ตัวหนึ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมีดฟันกันเหรอ อ๋อหลงหลงหลง
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า nice thank you thank you have a nice day.
<laughs> ดอกสุดท้ายพอดีปิดเกม